สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ EP ที่ 117 หรือ 117 นะคะ มาแบ่งปัน 1 เซตจะมีกระถาง 4 นิ้ว 4 กระถางนะคะ ราคา 250 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 28 กันยานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันที่ 29 กันยานะคะ ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ เรามาดูเซตที่ 1 กันนะคะ เซตที่ 1 กระถางที่ 1 จะเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ มี 2 ต้นในกระถางนี่นะคะ ด่างสวยๆเลย ต้นนี้จะออกด่างเหลือง เขาจะเป็นทั้งด่างขาวด่างเหลืองนะคะ ในต้นเนาะ นี่นะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นปวงชนนะคะ ปวงชนจะเป็นไม้แดงป้ายเขียวนะคะ ปวงชนกระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะเป็นอุ้มทองนะคะ ตัวนี้จะใบแข็งก้านแข็งนะคะ นอกตู้ได้สบายเลยนะคะ ไซส์นี้ก็อัพขึ้น 6 ขึ้น 8 ได้เลยเนาะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดคือฮาร์ปเลยนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็จะพายุเข้านะคะ ที่เพชรบูรณ์เนาะ ที่ดงขุยหนูนะคะ ทั้งฝนทั้งวันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ที่ไหนฝนตกบ้างคะ เซตต่อไปเซตที่ 2 นะคะ กระถางที่ 1 จะเป็นตุลาการนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยเนาะ โตมาเขาจะเป็นออกเป็นแบบด่างสีดำๆแดงๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ กระถางที่ 1 ตุลาการ กระถางที่ 2 จะเป็นยาย่านะคะ จะเป็นไม้กัดสีเนาะ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ โตเต็มที่เขาจะเริ่มกัดออกเป็นสีชมพูนะคะ ดูต้นลูกก็คือยังดูไม่ออกเนาะ แต่เริ่มโตเขาก็จะเริ่มกัดสีนะคะ ยาย่า กระถางที่ 3 จะเป็นวาสนาดีนะคะ วาสนาดี ชื่อเพราะเป็นมงคลนะคะ มีติดบ้านไว้นะคะ วาสนาดีเนาะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็นพรกนกนะคะ เป็นไม้ด่างเนาะ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ นี่ใบใหม่ด่างนะคะ ด่างสวยแล้วนะคะ เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 เซตต่อไป เซตที่ 3 นะคะ กระถางที่ 1 จะเป็นชายชนนะคะ ป้ายทุกใบหลอดใหม่มาแดงเลยนะคะ นี่ ชายชนนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย หนุ่มเมืองกรุงนะคะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะเป็นโชคมงคลนะคะ โชคมงคลจะเป็นไม้ใบกลมด่างนะคะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็นสุวรรณคีจะเป็นบอนกาบนะคะไซส์นี้ก็ up ขึ้น6ขึ้น8ได้เลยเนาะนี่นะคะ เซตที่3นะคะเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะกระถางที่1จะเป็น สุนทรภู่เนาะมี2ต้นในกระถางนะคะสุนทรภู่เป็นไม้เก่านะคะต้องเลี้ยงให้โตๆนะคะความสวยเขาถึงจะออกเนาะนี่นะคะคุ้มมากนะคะมี2ต้นในกระถางกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นสยามเพอนะคะมี2ต้นในกระถางเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นพญามน พญามนกระถางนี้มี3ต้นเลยนะคะเอาปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ นี่นะคะพญามนกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นหนุมานถวายแหวนมี2ต้นเหมือนกันนะคะไซส์ก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ เซตที่4นะคะเซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะเซตที่5จะเป็นเซตหนุมานนะคะ กระถางที่1จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะหนุมานเข้าเฝ้าไซส์นี้ก็ขึ้น up ขึ้นกระถาง10ได้เลยเนาะแนะนำไซส์โตนะคะ นี่นะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นหนุมานหักด่านนะคะหนุมานหักด่าน นี่นะคะหน้าก็จะเริ่มมาเรื่อยๆเนาะนี่นะคะกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นหนุมานคุกฝุ่นนะคะไซส์นี้ก็ กระถาง10ได้เลยนะคะ80ได้เลยเนาะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะหน้าเริ่มมาแล้วก็ไซส์8ไซส์10ได้เลยเนาะกระถางนะคะ เซตที่5นะคะมีสำรองนะคะเซตหนุมานเนาะสำหรับใครไม่ต้องเสียใจนะคะถ้าเซตในคลิปขายไปแล้วปูมีสำรองนะคะไซส์ก็จะได้แบบคล้ายๆกันเลยนะคะ เซตต่อไปเซตที่6นะคะเซตที่6กระถางที่1จะเป็นม่านชมพูนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ ม่านชมพูโตขึ้นไปก็จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะมี2ต้นในกระถางกระถางที่1กระถางที่2จะเป็น เศรษฐีสุพรรณมี2ต้นในกระถางเหมือนกันนะคะเอาไปไล่แดดนะคะ นี่นะคะกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นหาดเจ้าหลาวนะคะมี1 2 3ต้น3ต้นเลยนะคะหาดเจ้าหลาวนะคะเป็นฟอร์มกอเนาะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นเจ้าพญานาหมื่นนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะเจ้าพญานาหมื่นนะคะ นี่นะคะ2ต้นในกระถางนะคะเซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะ กระถางที่1จะเป็นนารีบูรพานะคะจะมี3ต้นในกระถางนะคะเป็นฟอร์มกอเหมือนกันเนาะ นี่นะคะนารีบูรพากระถางที่1กระถางที่2จะเป็นสร้อยสังวานนะคะมี2ต้นในกระถางเหมือนกันนะคะ นี่นะคะแดงๆสวยๆเลยนี่หน้าเริ่มมาแล้วนะคะ กระถางที่2 กระถางที่3จะเป็นมัคควานนะคะมี3ต้นนะคะ3ต้นในกระถางนี่นะคะ ป้ายแบบนี้เนาะ ไปเปลี่ยนดินอัพกระถางใหม่นะคะมี3ต้นในกระถางเนาะ กระถางที่3กระถางที่4ก็จะเป็นนาคราชนะคะมี3ต้นในกระถางเหมือนกันเอาไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ นี่นะคะ เซตที่7นะคะเซตที่7ใครโทรมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะเซตต่อไปเซตที่8นะคะกระถางที่1จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะไซส์โตๆแบบนี้เลยอัพขึ้น8ได้เลยนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาว นี่นะคะกระถางที่2หลวงปู่ขาว กระถางที่3จะเป็นสุวรรณนาคีนะคะจะเป็นบอนกาบเนาะสุวรรณนาคีนะคะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะด่างทุกใบนะคะใบใหม่ก็ด่างสวยนะคะ นี่นะคะ เซตที่8นะคะเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะกระถางที่1จะเป็นราหูล้อมเพชรนะคะ นี่นะคะแค่ได้ต้นนี้ไปก็คุ้มแล้วนะคะราคานี้เนาะ ราหูล้อมเพชรนะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นนารีบูรพานะคะไซส์นี้ก็อัพขึ้น8ได้เลยเนาะ นี่นะคะนารีบูรพาต้นโตๆเลย กระถางที่3จะเป็นนพเก้านะคะ ด่างทุกใบเนาะนี่นะคะ นพเก้านะคะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นสยามเพร์ลนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ2ต้นในกระถางนะคะ เซตที่9นะคะเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10นะคะกระถางที่1จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะด่างทุกใบ หลอดใหม่มาก็ด่างนะคะนี่ เทวกรรมรังรักนะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นเทราปตีนะคะตัวสวยตลอดกาลนะคะเทราปตีเนาะ นี่นะคะกระถางที่2กระถางที่3จะเป็น ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวนะคะ สีเทพารักษ์เนาะนี่นะคะดำๆดุๆแบบนี้เลยสีเทพารักษ์นะคะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นนารีบูรพานะคะไซส์นี้ปูแนะนำขึ้น8ขึ้น10ได้เลยนะคะนี่ ป้ายสวยๆอย่างนี้เลย เซตที่10นะคะเซตที่10เซตต่อไป เซตที่11นะคะเซตที่11กระถางที่1จะเป็น หนุ่มเมืองกรุงนะคะนี่ด่างสวยๆแบบนี้เลยหนุ่มเมืองกรุงนะคะกระถางที่1 กระถางที่2จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยเริ่มกัดแล้วนะคะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นดาวเหนือนะคะ ดาวเหนือตัวนี้ โตมาใบเขาจะใหญ่นะคะ ดาวเหนือเนาะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นทิพวารีนะคะ ทิพวารี นี่นะคะผ่าจากดารานพรัตน์เนาะเซตที่11นะคะเซตที่11เซตต่อไปเซตที่12จะเป็นตับจังหวัดนะคะ ตับจังหวัดเนาะ กระถางที่1จะเป็นขอนแก่นนะคะ ขอนแก่นนี่ก็อัพขึ้น6ขึ้น8ได้เลยเนาะ นี่นะคะ ใบแข็งแรงสีสวยนะคะ กระถางที่2จะเป็นเพชรบุรีนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้น6ขึ้น8ได้แล้วเหมือนกันนะคะ สวยมากนะคะ จังหวัดเพชรบุรี กระถางที่2กระถางที่3จังหวัดศรีสะเกษนะคะ จังหวัดศรีสะเกษไซส์พวกนี้ก็อัพขึ้น6ขึ้น8ได้แล้วเหมือนกันนะคะ กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นจังหวัดตรังนะคะ แดงๆสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ จังหวัดตรังนะคะ เซตที่12นะคะ เป็นเซตตับจังหวัดนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันประมาณนี้เนาะ12 เซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ